ฉันไม่เก่ง ฉันไม่มั่นใจ ฉันกลัว ฉันคงทำไม่ได้ คนอย่างฉันไม่มีทางสำเร็จอย่างแน่นอน เพราะฉันไม่มีประสบการณ์ ฉันทำอะไรก็ผิดพลาด ฉันทำอะไรก็ล้มเหลว นี่หรือเปล่าคะที่เป็นคำถาม หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในหัวของคุณ มันเลยทำให้คุณไม่สามารถจะพาตัวเองก้าวเข้าสู่ความสำเร็จที่คุณต้องการได้ ดังนั้นแล้วนะคะ เหตุผลหลักเหตุผลที่สำคัญที่สุดที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนรู้สึกไม่สำเร็จทำอะไรก็รู้สึกว่าตัวเองผิดพลาดล้มเหลวนะคะ สิ่งที่ง่ายที่สุดในวันนี้ คุณต้องตัดคำพูดที่ฉุดรั้งความสำเร็จของคุณ และสิ่งที่มันง่ายที่สุดก่อนที่จะทำให้คำพูดนั้นออกมาจากปากของคุณ ก็คือการที่คุณต้องเปลี่ยนความคิดของคุณก่อนนะคะ วันนี้หากเราควบคุมความคิดของเรานะคะ เราก็จะสามารถพูดให้กำลังใจตัวเอง และทำให้เราพูดถึงแต่ความสำเร็จคิดถึงแต่ความสำเร็จนะคะฉะนั้นแล้วสิ่งที่เป็นเหตุผลหลักและสำคัญมากๆในการฉุดรั้งความสำเร็จของคุณนั่นก็คือคำพูดของคุณนะคะ พูดแต่สิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นนะคะ ก่อนที่เราจะพูดนั้น เราก็ต้องคิดก่อนนะคะ ฉะนั้นเปลี่ยนความคิดของคุณใหม่ และคุณก็จะสามารถพูดถึงแต่ความสำเร็จของคุณ และพอคุณคิด คุณพูด คุณก็จะลงมือทำเพื่อพาตัวเองก้าวสู่ความสำเร็จค่ะ แล้วมาเจอกับ krusunny TV ได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ